ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายภูธนะ ชมภูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงมหาดไทย เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เดือนพฤษภาคม 2567 ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกล VCS โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุม ณ ห้องศูนย์บัญชาการจังหวัดชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดพะเยา สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน